บ้านทุ่งน้อย อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาไม่เนี่ยเป็นสักขีพยาน
เออตอนนี้ผมอยู่ที่บรรยากาศการเลี้ยงผีเจ้าที่นะครับ ภายในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับ เอ่อแล้ววันนี้ผมก็ได้มาเจอกับเอ่อคุณลุงแอนดรูนะครับ ซึ่งเอ่อเป็นเสี่ยวกับพ่อของผมนะครับ เสี่ยวก็คือเพื่อนซี้กันนะครับเออและตอนเด็กๆเวลาที่คุณลุงแอนดรูมาแอวหาพ่อเอ่อคุณลุงแอนดรูก็จะซื้อข้าวหนมมาให้ผมด้วยนะครับ เอ่อแล้ววันนี้คุณลุงแอนดรูก็รับบทเป็นผู้นำในการกล่าวคำถวายเจ้าที่นะครับ ของเส้นไหว้เจ้าที่นะครับ ก็จะมีอ่าลาบไก่ต้ม ซี่โครงหมูต้มอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงเครื่องดื่มด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการวาไม้นะครับเนี่ย
เออมาละ
หลาย เออมาละ
สี่นิ้วละ
มาแล้ว
นั่นล่ะมาซะละ
เออสาธุ
และตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับเอ่อคุณลุงแอนดรูนะครับ ซึ่งบินตรงมาจากกรุงชิคาโก ซึ่งคุณลุงแอนดรูนี้ก็เป็นเพื่อนซี้ของวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับโลกนะครับเอ่อผมก็อยากสอบถามคุณลุงว่าเอ่อในตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ย โดยเฉพาะเอ่อเหรียญที่อยู่ในตลาดคริปโตเคอเรนซีคือบิตคอยน์เหรียญแรกของตลาดคริปโตเนี่ย ตอนนี้มีความผันผวนอย่างหนักนะครับร่วงทะลุสี่หมื่นเหรียญนะครับเอ่อคุณลุงแอนดรูมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็มีเออเป็นนั้นเขาจำอยู่นี่เนาะอยู่ในเอ่อในหมู่บ้านเขาเนี่ยบ้านตรงน้อยเนี่ย
อ่า ครับ ครับผม
เพิ่นแต่งตั้งมาเป็นเขาจำนี้ก็ได้มาเลี้ยงกูขอกูเปียนี่นะ
โอเคครับ เป็นคำตอบที่โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับ อันนี้คือใครจะไปต่อยอดเป็นคำตอบที่ ถือว่าอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย หรืออาจจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับอ่าวันนี้ทางเพจปวดหงีบก็มี gift voucher นะครับ เป็น อ่า ยาอมนะครับให้คุณลุง
อย่าอย่าอมอย่าอม
Fisherman Farm นะครับคู่แข่งของ
นะ
Fisherman Friend
ให้อม
อ่ะคุณลุงอมโชว์หน่อยดีครับ
อมชน
นี่ครับ
อมแล้วนะ
โอเคครับ
เนี่ย
อ่า
อืม
เกี้ยวเลยเห็นไหมครับ กราบขอบพระคุณคุณลุงแอนดรูมากนะครับ นี่ครับ
ครับผม
อ่า เพจปวดหงีบมีไมค์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ผลิตมาเองเลยอ่าเออแล้วตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับอ่าอาวสเตฟานนะครับ ซึ่งเคยออก คลิปในเพจปวดหงีบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมอยากจะสอบถามความรู้สึกเกี่ยวกับงานวันนี้นะครับ ซึ่งอาสเตฟานนี้ก็รู้จักกับบิลเกตนะครับผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft รวมไปถึง ซี อี โอ บริษัท Apple อย่างทิมคุกนะครับ ซึ่งอาสเตฟานรู้จักเขาดี แต่เขาไม่รู้จักอาสเตฟานนะครับอ่ะอาสเตฟานผมอยากจะสอบถามความรู้สึกงานวันนี้หน่อยครับ
อืม ก็เป็นการอันนี้เนาะมันเป็นประเพณีเนาะ เป็นพันนี้ประเพณีของหมู่บ้านปีนี้จะต้องเลี้ยงเตี่ยหนึ่งนะ
ครับ อ่ะอ่ะเนอเนอไม่เออนี่แหละครับอ่า
เพื่อเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในหมู่บ้าน
อ๋อนี่คือคำตอบ
ครับ
โอ้โหถือ
มีความสามัคคีกัน
ครับ
ปีเนี่ยก็จะมีครั้งหนึ่ง
อ๋อครั้งเดียวเท่านั้น
ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
อ๋อโอ้โห
ครับครั้งหนึ่ง
โอเคครับขอบคุณมากถือว่าเป็นคำตอบที่ ไปต่อยอดธุรกิจอะไรได้เลยนะครับทางรายการเพจปนหงิบก็มี gift voucher นะครับเป็น
ครับ
แก้ส่างนะครับเพราะว่าจังหวะที่เอาสเตฟานพูดมาเนี่ย
แก้ง่วงนี่เนาะ
อ่าจังหวะที่พูดมานี่กลิ่นละมุดหึงเลยนะครับนี่นะครับจะได้ส่างสักทีกราบขอบพระคุณเอาสเตฟานอีกครั้งนะครับ